สายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ โคเรียคิง
มา WOODY มา WOODY
สัปดาห์ที่สามพระอาจารย์ก็ให้ท่านไปเดินธุดงค์
ธุดงค์ก็คือ เครื่องขัดเกลากิเลส
ทีนี้สนุกใหญ่เลยเพราะมีพระบวชใหม่มาจากสวิตเซอร์แลนด์ พระรูปนี้เนี่ยท่านท่านไม่สวมรองเท้ามาสี่เดือนแล้ว เท้าท่านเนี่ยหนาเท่ายางมิชลินแล้ว
คำว่าธุดงค์เนี่ยเราได้ยินตอนเด็กๆเราก็เห็นภาพว่ามีพระเนี่ยเดินตามท้องถนนแต่เราก็ไม่รู้ว่าท่านไปไหนนะเราก็เห็นภาพนี้จนจนจนชินตามีการแบกกลดแล้วก็มีการเดินเท้าเปล่าบ้างไม่เท้าเปล่าบ้างแล้วแต่ฟิลแต่คราวนี้เนี่ยเราได้ได้มีโอกาสไปเดินธุดงค์ ไปกันสี่รูปนะสี่รูปแต่ละรูปเนี่ยก็สไตล์ก็ไม่เหมือนกันเลย สี่เหมือนสี่คนน่ะต้องเดินมาในเส้นทางเดียวกัน มันก็เป็นปรัชญาในตัวแล้วนะว่าการธุดงค์คืออะไร ธุดงค์จำลองที่เราได้ไปเนี่ยเพราะเพราะพระอาจารย์บอยอยากให้เราได้สัมผัส นะฮะบรรยากาศ ของการธุดงค์ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับตัวเราเองเกี่ยวกับชีวิต แน่นอนการบวชเรียนในครั้งนี้เนี่ยของเราเนี่ยก็ได้สัมผัสหลากหลายรสชาติมาก การธุดงค์เนี่ยก็เหมือนกับวัยรุ่นที่อยากจะเดินทางแบบแบ็คแพ็คนั่งจากเหนือจดใต้ระหว่างนั้นที่คุณจะไป เส้นทางที่คุณจะใช้เนี่ยคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะเจออะไร ถอดรองเท้าเดิน เพราะว่าพระรูปอื่นเขาถอดรองเท้าหมด ต้องบอกเลยว่าการไปเดินธุดงค์เนี่ยไม่เคย ไม่ชิน ถอดรองเท้านี่ เป็นอะไรที่ งานเข้าอ่ะ
พระใหม่ร้องไห้ตลอดทาง
โอ้โหมันทรมานจิตใจมากมันเจ็บปวดมาก อย่างกรวดเนี่ยผมไม่เคยเหยียบกรวดมาก่อน เหยียบแบบเท้าเปล่าเลย จำได้ว่าขึ้นเขาลูกหนึ่งเนี่ยตอนนั้น เราเป็นรูปเดียวที่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่คุ้นกับการย่ำบนกรวด ตอนนั้นเนี่ยบอกกับตัวเองว่าต้องทำไม่ได้อย่าเสียฟอร์ม กรวดหมดเลยเหรอ
หยุด
ต่อจากนี้ไปจะรณรงค์ให้ประเทศนี้ไม่มีหินกรวดอีกต่อไปแล้ว ทำไมเดินได้ไวมากเลยขอยกเท้าให้ดูหน่อย
ยกยกเท้าข้างว่านเออนะ
ของเรามี โทษนะครับ
อืม
นี่
ทำไมถึง มันก็บางเหมือนกันนะของเรา
วิ่งไปได้ไหม
วิ่งไปได้เจ็บขา
ก็เสียฟอร์มไปแล้วล่ะ
เดินให้มันเหมือนพรมแดงเมืองคาน เข้าใจไหมเมืองคานนี่เวลาเขาเดินเห็นไหมเขาเดินสง่าผ่าเผยมีสติ
อย่างนี้แหละ
เออเหมือนกับคนเป็นหมื่นเป็นแสนจ้องมองเราอยู่ เออ
เห็นพระรูปอื่นก็หันมาดูเราก็รู้สึกอายมากจีวงจีวรตอนนั้นไม่สนละแบบพันเพลินแบบงงไปหมดไม่รู้ว่ากฎระเบียบคืออะไรแล้วล่ะรู้แต่ว่าตอนนั้นมันร้อน
ตรงนั้นมันเป็นวัด เพราะนั้นเราสามารถที่จะถอดจีวรเดินตั้งแต่ตีนเขาขึ้นไปได้เลย
วูดดี้ไม่
สมัยพุทธกาลเขาไม่มีหินแบบนี้นะขอบอก
วู้ดดี้ไม่ ไม่คิดได้ไหมสักว่าแต่เดินได้ไหม ฮะ ไม่คิดว่าเจ็บได้ไหม
ได้
สักแต่ว่าเดินอ่ะ
ได้
มันทรมานและหน้าที่เราก็ต้องเดินให้ถึงยอดเขาให้ได้ ระหว่างที่เดินไปเนี่ยเราก็บ่นตลอดเวลาบ่นในใจโอ้โหทำไมเราต้องมาเดินด้วยทำไมเราต้องมานั่งทรมานด้วย
ไหวป่ะไหวป่ะ
ไหวดิ
ชัวร์ are you sure
I'm sure
อ่า carry on
I'm sure ฮะ เป็นภาพออกเสียงได้ไหม
เจ็บเท้าไหมอ่ะ
เจ็บ
เจ็บมากหรือเปล่า
มาก
แต่มันยากจริงพี่ มัน เดินไปก็ท้อไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เราบ่นตลอดเลยนี่ แต่เราก็ยังเดินได้อยู่ เราก็ยังเดินอยู่นี่แล้วเราบ่นทำไมอะ
สบาย
ไป
สบาย
เจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อย
สบาย
เฮ้ย อ๋อหรือนี่แหละที่เราจะได้จากการเดินธุดงค์ ธรรมะเต็มๆในเมื่อคนเราจะต้องตัดสินใจเดินต่อไป เราจะเอาความทุกข์ที่มันอยู่ในหัวมาแบกไว้ทำไมเราก็วางมันทิ้งเราก็เดินต่อผมจำจำจำแสงหน้าพระรูปอื่นเลย
นี่สุดยอดเลย วู้ดดี้สุดยอด อูกิดอูกิด
ได้ได้ได้ วุฒิ
you can do it
Come on Come on เร็ว สลอได้อยู่อ่ะ
ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบได้ละเก็ตละเดินเดินเดินขึ้นไปแล้วรู้เลยว่าเดี๋ยวข้างหน้ามันก็จบละ
อุเบกขาปา
รามีสัมปันโน
รมี
อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน
ถ้าวู้ดดี้ค้นหาตัวเองเจอปะ
เออ
กำลังจะเจอละ
เออ
ค้นหาว่าตัวเองเนี่ย
ค้นหาว่า
ไม่เหมาะในการเดินบนกรวด
เออ
ไม่ ในเชิงธรรมะว่ามันทุกข์ไหม
ทุก
เนี่ยเปรียบเสมือนว่าถ้าเราทำอะไรผิดศีล
อ๋อ
อิติปิโสภะคะวะเอาความอดทนขันติ
ต่อขันติปา
ขันติปา
รมีสัมปันโน
ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมี
แต่พอกลับมาปรากฏว่าโอ้โหรักกันมาก มีความสุขท่านก็บอกว่า พอเราปีนบันไดความทุกข์ได้ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
พูดอีกนานไหม
เราเจ็บมากแค่ไหนเราทุกข์มากแค่ไหนพอเราพิชิตได้เราก็สุขมากเท่านั้น
อะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิต เดี๋ยวมันก็ไปและเดี๋ยวมันก็มาเราคิดว่าเดี๋ยวมันไม่มีแล้วกวดเดี๋ยวมันต้องจบละ ปรากฏมันกลับไป
ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบ
มันเหมือนชีวิตคนเราฮะ ก่อนจะสึก บอกพระอาจารย์วอว่า อยากเจอองค์ดาไลลามะ มันอยากนั่นเนี่ยมันเหมือนกับคุณเข้าไปในศาสนานี้แล้วอ่ะ ก็อยากเจอตัวพ่อใช่ไหม
How do you know that you have achieved true emptiness?
พูดอย่างวัยรุ่นก็คือ ชาวตะวันตกรู้สึกว่าธรรมะเนี่ยมันคูล มันเท่ นะจึงพากันมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์องค์ดาไลลามะเยอะแยะไปหมดเลยทุกวงการ